สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับทุกๆคนนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Biztalk ค่ะรายการที่จะพาทุกๆคนนี้นะคะมาพูดคุยในทุกๆเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงเศรษฐกิจและธุรกิจนะคะสำหรับวันนี้ค่ะวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2567 นะคะคุณผู้ฟังอยู่กับแอนชมพูนุชภัทรคจีเช่นเคยค่ะแน่นอนเราจะมาเจอกันได้หลากหลายช่องทางมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางวิทยุที่ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวที่นี่เวลานี้นะคะ 17 นาฬิกาค่ะหรือว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะที่ Facebook Fanpage สทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าว Facebook Fanpage Biztalk นะคะรวมไปถึงช่องทางอื่นๆอย่างเช่น TikTok หรือว่า YouTube Channel ที่ Biztalk News ด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามข่าวสารมากมายได้ทางเว็บไซต์ www.biztalknews.com ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องที่แอนอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดร้อนอบอ้าวแล้วก็ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันแบบนี้นะคะและแน่นอนค่ะว่าเวลาร้อนๆแบบนี้หลายคนก็อยากจะกระโดดน้ำลงทะเลนะคะไปเที่ยวกันไปดำน้ำกันให้เย็นชุ่มฉ่ำกันไปเลยค่ะหลายคนค่ะเป็นสายดำน้ำเป็นสายเที่ยว outdoor นะคะหรือว่าเป็นสายตีกอล์ฟต้องบอกเลยค่ะว่ามี1งาน1กิจกรรมที่อยากจะมาชวนคุณผู้ฟังนะคะไปร่วมกันและต้องบอกว่าเป็นงานที่พลาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คืองาน Thailand Golf and Dive Expo Plus Outdoor Fest 2024 ค่ะงานนี้นะคะเป็นงานแสดงสินค้าทางด้านการท่องเที่ยวที่รวมเอา3งานแสดงสินค้าที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของการท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวด้านกีฬานะคะตีกอล์ฟดำน้ำนะคะแล้วก็ท่องเที่ยวแนวกิจกรรมกลางแจ้งซึ่งงานนี้เนี่ยเขาจะจัดขึ้นแต่วันที่ 16 ถึง 19 พฤษภาคม 2567 นะคะที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์และที่ผ่านมานะคะเรียกได้ว่างาน Thailand Golf and Dive Expo เนี่ยได้มีกระแสตอบรับนะคะคึกคักมากทุกปีนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาตั้งแต่ปีแรกของการจัดงานค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวช่วงนี้กระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนนะคะกระตุ้นจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามายังประเทศไทยให้มากขึ้นแน่นอนแต่ว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็รายละเอียดของการจัดงาน Thailand Golf and Dive Expo Plus Outdoor Fest 2024 จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างวันนี้แอนจะพาคุณผู้ฟังค่ะไปพูดคุยกับคุณสมฤดี จิตรจงท่านรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะเรียนถามท่านรองอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของงาน Thailand Golf and Dive Expo 2024 แล้วก็งาน Outdoor Fest 2024 อะค่ะ
อืม
เบื้องต้นเนี่ยนะคะภาพรวมของการท่องเที่ยวไทยในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
เอ่ ถ้ามันจะให้ใกล้เคียงกับที่พี่แถลงข่าว บนเวทีนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไป
ค่ะ
duplicate กันใช่ไหม
ค่ะ
คืองั้นพี่จะเริ่มต้นอย่างนี้ว่าคือในช่วงของไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยพี่ถือว่าตัวเลขด้านตลาดในประเทศเนี่ยเติบโตได้ดีแล้วก็เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะซึ่งเราไม่ได้แบ่งรายได้เป็นไตรมาสแต่ว่าเราเนี่ยกำหนดไว้ว่าในปีของ 2567 เนี่ยค่ะรายได้ของตลาดในประเทศเนี่ยที่เป็น best case เนี่ยอยู่ที่ 1.08 ล้านล้านบาท
ค่ะ
นะคะซึ่งดูจากการผลการเติบโตของไตรมาสแรกจากทางด้านฝ่ายแผนเขาวิเคราะห์มาเนี่ยเราคาดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะไปได้ดีนะคะ
อืม
แล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเราตั้งเป้าไว้เนี่ยในปี 68 เนี่ยจะมีการเดินทางท่องเที่ยวอยู่2 ล้าน 200 ล้านคนครั้งนะคะซึ่งเราคิดว่าตัวเลขของการเดินทางท่องเที่ยวตัวนี้จะไปได้ดีจะไปถึงเป้านะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในรายได้ของจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยมันยังมีอุปสรรคบางส่วนที่เราจะต้องเฝ้าระวังเช่น
ค่ะ
ในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่เราเชื่อมั่นว่าคนเดินทางท่องเที่ยวอยู่เหมือนเดิมแต่อาจจะจับจ่ายใช้สอยน้อยลงไหมขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจของประเทศด้วยอันที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่า ตอนนี้เราเจออุปสรรคสำคัญในการเดินทางท่องเที่ยวก็คือเรื่องของสภาพอากาศร้อนนะคะ
อืม
สภาพอากาศร้อนที่ร้อนผิดปกติกว่าทุกปีที่อุณหภูมิ 40 องศาเนี่ยซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความกังวลในการเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ นอกอาคาร
ค่ะ
ที่เขาจะถือกลัวว่าสภาพอากาศจะไม่ดีหรือสภาพตัวนี้จะส่งผลกับสุขภาพของเขาก็อาจจะมีการชะลอการเดินทางบางกลุ่มที่เป็นกลุ่มหลักเช่นกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะวัยเก๋าที่ 55 ปีขึ้นไป อันนี้คือเราจะต้องจับตาดูว่าในสภาพอากาศร้อนแบบนี้เนี่ยจะอยู่ระยะยาวแค่ไหน นะคะ
อืมค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าในช่วงที่ผ่านมาในไตรมาสแรกสิ่งที่เราเจอปัญหาหลักอีกอันหนึ่งก็คือว่าในเมืองท่องเที่ยวหรือในภาคที่พึ่งพาท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวเป็นหลักคือภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยปีนี้เราพบว่าหนึ่งนอกจากอากาศหนาวน้อยแล้วเนี่ยยังเจอ PM 2.5 ทำให้การเดินทางเข้าในพื้นที่สองภาคเนี่ยเกิดการชะลอตัวดังนั้นเนี่ยเราเลยมาวางแผนว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยค่ะเราใช้คอนเซปต์ในการเที่ยวสุขทันทีที่เที่ยวหน้าฝนเนี่ยเราจะดึงตัวเลขนักท่องเที่ยวให้กลับเข้ามาเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นไปชดเชยกับการชะลอของการเดินทางที่มีอากาศร้อนแล้วก็ PM 2.5 ได้ยังไง ดังนั้นในช่วงหน้าฝนเนี่ยเรามองไปที่ในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มเฉพาะนะคะคำว่ากลุ่มเฉพาะก็คือตลาด niche market เนี่ยเช่นพวกกลุ่มดำน้ำกลุ่มตีกอล์ฟนะคะกลุ่มเดินป่าดูนกเล่น windsurf เล่นอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวเฉพาะซึ่งกลุ่มพวกนี้ค่ะจะออกมาเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยในช่วงที่ไปเป็น Green Season นี้นะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อดีก็คือว่ากลุ่มพวกนี้ค่ะเป็นกลุ่มที่มีการจับจ่ายใช้สอยในการทำกิจกรรมเนี่ยสูงขึ้นพูดง่ายๆคือลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของการเดินทางท่องเที่ยวที่เน้นกิจกรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สเปนเงินมากขึ้น
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของหน่วยงานภาครัฐทททเองเรามีนโยบายหรือว่าแผนการในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบไลฟ์สไตล์หรือว่าการท่องเที่ยวที่ทำกิจกรรมแบบเนี้ยยังไงบ้างคะ
คือเรามีการสนับสนุนมาตลอดอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวปีนี้เราจะเน้นหนักมากขึ้นเช่นเราก็เริ่มต้นจากการที่ว่าเราเริ่มมีการจับมือกับพันธมิตรต่างๆนะคะแน่นอนค่ะตัวหลักใหญ่ก็คือทางกับทางศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะคะคือ NCC
ค่ะ
ก็คือจับมือกับตรงนี้ในการสนับสนุนการจัดงาน Golf and Driving ขึ้นมานะคะซึ่งเราคิดว่ามูลค่าของการจัดงานครั้งนี้น่าจะเป็นมูลค่าที่สร้างเม็ดเงินเข้าสู่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนได้ดีนะคะขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการต่อยอดจากการจัดกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเข้าไปสู่ในตามพื้นที่ต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยในวันที่3ถึงวันที่5จะเป็นงานสปอตไลท์ที่เกาะเต่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับดำน้ำทั้งหมดนะคะโดยเน้นเรื่องของการที่ว่าการดำน้ำและการเก็บขยะนะคะหลังจากนั้นเนี่ยในแต่ละพื้นที่ของททท.เนี่ยค่ะที่เรามีสำนักงานทั้งหมด
อืม ค่ะ
45 สำนักงานในต่างจังหวัดเนี่ยค่ะเขาก็จะไปจัดกิจกรรมยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่ที่สำนักงานชุมพรเขาก็จะไปสนับสนุนในส่วนของ การดำน้ำที่ชุมพรหรือการเล่นเซิร์ฟที่ระนองอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ
หรือในบางพื้นที่อะค่ะเขาก็จะไปสนับสนุนเช่นในเรื่องของจัดกิจกรรมที่เพชรบุรีคือ ดูนกในแก่งกระจานนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นเรื่องของการตอบไลฟ์สไตล์ต่างๆมากขึ้นในการที่จะเป็นตัวโครงการย่อยๆหลังจากงานที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์ค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึง trend การท่องเที่ยวแบบยั่งยืนด้วยอย่างที่พี่ได้บอกเมื่อสักครู่นี้ท่านรองได้บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าไปดำน้ำก็จริงแต่ก็มีเรื่องของการเก็บขยะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเข้ากับ
การเก็บขยะ
trend การท่องเที่ยวยั่งยืนเลยทีเดียว
ค่ะ คือจริงๆเนี่ยถ้าจะสังเกตไหมคะว่าการท่องเที่ยวโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เขาเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่พี่เรียกว่าตลาดเฉพาะนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นการที่มีความชอบในกิจกรรมของตัวเองพวกนี้มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือทั้งผู้ประกอบการและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยคือผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ต้องอยู่กับสิ่งแบบนี้ที่เขาจะต้องหากินที่ให้ทำยังไงให้ทรัพยากรที่เขาใช้เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับเขาเนี่ยอยู่ได้นาน เขาก็จะเกิดการอนุรักษ์ขึ้น
ค่ะ
ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวกลุ่มพวกนี้ค่ะมีจิต พี่เรียกว่ามีจิตวิญญาณที่มีความอนุรักษ์สูงมากนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เวลาเขาไปทำกิจกรรมพวกนี้เขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะคะ ดังนั้นเนี่ยนอกจากจะเม็ดเงินที่สร้างเม็ดเงินแล้วเนี่ยการเดินทางท่องเที่ยวหรือลักษณะแบบไลฟ์สไตล์แบบนี้ค่ะ มันสร้างเรื่องของจิตที่เราเรียกว่าความรับผิดชอบต่อพื้นที่ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมสูงมากด้วยค่ะ
ค่ะแนวโน้มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยเติบโตเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
พี่ดูแล้วตอนนี้เติบโตมากขึ้นนะคะ ปีนี้นะคะคงจะต้องรอดูในงาน
อือฮึ
นะคะ เพราะว่าทางศูนย์ประชุมมีการเก็บตัวเลขอยู่แล้วกับปีนี้กับปีที่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอต้องจบงานก่อนแล้วเราจะรู้เลยว่าการเติบโตเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าดูจากเทรนด์นะคะ ของการที่เราดูจากตัวทั้งตัวอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ KOL หรือข่าวสารต่างๆเนี่ยเราจะพบเห็นชัดเลยค่ะว่าตอนนี้โดยเฉพาะน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวที่เป็นกิจกรรมแบบไลฟ์สไตล์แบบนี้มากขึ้น มีคนให้ความสนใจมากขึ้น
อืม
พูดถึงมากขึ้น และขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ เราก็เห็นในการที่มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการในจังหวัดต่างๆเนี่ย เราเริ่มเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะแบบนี้มากขึ้นนะคะ มีการจองโรงแรมเพื่อตัวเองจะไปเล่นเซิร์ฟ มีการจองโรงแรมเพื่อตัวเองจะไปเดินป่า หรือว่ามีการจองโรงแรมเพื่อทำกิจกรรมที่เป็นตัวเองชอบเป็นพิเศษนอกจากการเที่ยวที่เป็นเรื่องของเที่ยวทั่วๆไป
ค่ะ
เช่นไปเที่ยวหลายๆที่แบบนี้เป็นต้น
ค่ะจำนวนของนักท่องเที่ยวในกลุ่มนี้กลุ่มเฉพาะทางนี้นะคะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแล้วถ้าเกิดว่าไปดูจำนวนเงินที่เขาใช้จ่ายในการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟดำน้ำหรือว่าท่องเที่ยวกลางแจ้งดูแล้วเนี่ยมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างคะ
คือในการเก็บสถิติอะค่ะของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเราไม่ได้แยกกลุ่มที่เป็นตลาด niche market ออกมานะคะ
ค่ะ
แต่จากการประเมินเนี่ยททท.เราใช้ประเมินจากการที่เวลาจัดกิจกรรมใหญ่ๆ เช่นงานของศูนย์ประชุมเนี่ยเราดูจากรายได้ของตรงนั้นเป็นหลักนะคะ จากการประเมินของเราเนี่ยเราคิดว่ารายได้พวกนี้ค่ะในการเดินทางท่องเที่ยวตอนนี้ค่ะตัวชี้วัดของททท.ที่เป้าของเราเนี่ยรายได้ต่อคนต่อหัวที่เป็นต่อทริปนะคะ ของคนไทยเนี่ยอยู่ที่ 4,000 บาท อันนี้คือโดยเที่ยวโดยปกตินะคะ
อืม
แต่เราคิดว่ากลุ่มเฉพาะที่เป็นลักษณะกลุ่ม niche market ตัวเนี้ยพี่คิดว่าไม่ต่ำกว่า 10,000 บาท
ค่ะ
ต่อทริปนะคะ เพราะการไปดำน้ำหรืออะไรพวกนี้จะต้องเช่าเรือ จะต้องมีอุปกรณ์อะไรต่างๆที่จะต้องเตรียมเข้าไปด้วยเนี่ย ดังนั้นกลุ่มพวกนี้ค่อนข้างจะใช้เงินสูง
อืมจริงค่ะพี่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาสมมุติว่าจะไปดำน้ำหรือว่าจะไปตีกอล์ฟก็ต้องมีทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไกด์ลีดหรือว่าทั้งแคดดี้หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ
ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ถือว่าเป็นเงินหมุนเวียนทางด้านทางท่องเที่ยวทั้งนั้นนะคะ
<chuckles> ค่ะแล้วก็เงินตรงนี้ก็จะกระจายสู่ชุมชนสู่ผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้มาถึงเรื่องของการจัดงาน Thailand Golf and Dive Expo 2024 และ OUTDOOR Fest 2024 ซึ่งทางททท.เองเนี่ยเราก็ให้การสนับสนุนการจัดงานนี้เรา สนับสนุนยังไงบ้างแล้วภายในงานมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอะคะ
คือในส่วนของททท.เนี่ยค่ะส่วนที่เราสนับสนุนก็คือ1เนี่ยก็คือเราช่วยการทำประชาสัมพันธ์นะคะ2ก็คือว่าเราสร้างกระแสของการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของการที่ ท่องเที่ยวในลักษณะเป็นกิจกรรมไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากขึ้นซึ่งตรงนี้เราทำมาตั้งนานละนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการสร้างกระแสที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากไปเที่ยวแบบมีกิจกรรมพิเศษขึ้นมาเนี่ยมันส่งผลทำให้เวลาคนพวกนี้ค่ะมองหางานที่เขาจะเข้าไปซื้ออุปกรณ์หรือไปซื้อแพ็กเกจอย่างลูกชายพี่เอเนี่ยเป็นครูสอนฟรีไดฟ์นะคะ
ค่ะ
พอช่วงงานตรงนี้เขาก็จะเข้าไปที่งานเพื่อที่เขาจะไปดูพวกอุปกรณ์ที่มันมีความทันสมัยหรือซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆเข้ามาพัฒนาในการสอนหรือนักท่องเที่ยวบางกลุ่มเนี่ยค่ะที่เขาเป็นนักท่องเที่ยวตีกอล์ฟเนี่ยใช่ไหมคะเขาก็อาจจะเข้าไปในงานพอเขามีกระแสของการที่เด็กคนรุ่นใหม่เรียนตีกอล์ฟกันมากขึ้นเวลามีงานเนี่ยเขาก็จะเข้าไปในงานเพื่อที่จะหาซื้อของหรือซื้อแพ็กเกจอะไรต่างๆมากขึ้นดังนั้นในส่วนที่ททท.สนับสนุนเนี่ยถ้าโดยตรงเนี่ยเราก็ในส่วนของงานเนี่ยเราช่วยประชาสัมพันธ์การจัดงานแต่ว่าถ้าโดยทางอ้อมและส่งผลไปสู่การที่ยอดขายสูงขึ้นก็คือว่าเรามีการสร้างกระแสมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่า
อือฮึ ค่ะ อืม
เน้นการเดินทางท่องเที่ยวที่มีความ หลากหลายสไตล์มากขึ้นชอบมากขึ้นอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะอย่างเช่นเรามีการจัดกิจกรรมเช่นดำน้ำเก็บขยะนะคะหรือกิจกรรมดูดาวนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งพวกนี้ค่ะมันเกิดกระแสพอมันเกิดกระแสแล้วมันก็จะเกิดค่าใช้จ่ายค่ะ
อืมค่ะจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นเหมือนกับ community อีก community หนึ่งที่คนในวงการหรือว่าคนที่อาจจะไปเรียนดำน้ำเรียนตีกอล์ฟได้มีโอกาสมาพบปะแล้วก็เจอกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเดินทางท่องเที่ยวในที่ต่างๆระหว่างกันด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เชื่อว่าหลายๆคนรอคอย
ค่ะอย่างที่พี่เคยได้ให้สัมภาษณ์ตอนแถลงข่าวนะคะ
ค่ะ
พี่บอกว่าการเดินทางท่องเที่ยวแบบไลฟ์สไตล์เนี่ยมันมีอีกมิติหนึ่งที่มีมูลค่ามากกว่าเม็ดเงินที่ลงในพื้นที่ก็คือการสร้างสังคม ในกลุ่มที่มีความรักชอบพอกันในสิ่งที่ตัวเองชอบการสร้างสังคมตรงนี้ค่ะมันเกิดการที่ทำให้เรารู้จักกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันและพึ่งพาอาศัยกันและรวมถึงสิ่งที่เราเรียกว่ามีการหวงแหน
ค่ะ
ในสิ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ตัวเองชอบสิ่งตรงนี้เป็น community ที่น่ารักมากนะคะหรืออย่างยกตัวอย่างเช่นที่เกาะพะยามนะคะเกาะพะยามเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้าไปเล่นเซิร์ฟในหน้าฝนนะคะปรากฏว่า
อืม ค่ะ
ก็เกิด รีสอร์ทในพื้นที่ก็มองเห็นว่าการเล่นเซิร์ฟเนี่ยดีนะเด็กๆในพื้นที่ก็เห็นแล้วสนุกสนานก็เลยเป็นที่มาคือรวมตัวกันสอนเด็กๆในกลุ่มเนี่ยในเกาะเนี่ยนะคะให้เล่นเซิร์ฟเพื่อลดการเล่นเกมเพื่อลดการไปติดบุหรี่อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
จนเด็กๆของเกาะพะยามเนี่ยค่ะวันนี้เป็นนักกีฬาเซิร์ฟที่เก่งหลายคน นะคะเขาก็จะมารวมตัวกันซ้อมเซิร์ฟแล้วก็เล่นเซิร์ฟกับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีการบางครั้งเนี่ยมีนักท่องเที่ยวที่มีความเก่งหรือเป็นนักกีฬาเนี่ยก็จะมาแชร์
ค่ะ
experience กับเด็กๆมันเกิดการมูลค่าทางสังคมที่ตีมูลค่าไม่ได้
ค่ะก็เรียกได้ว่าสร้างทั้งมูลค่าทางเศรษฐกิจมูลค่าทางสังคมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่างๆซึ่งจะไปต่อยอดในเรื่องของการผลักดันการท่องเที่ยวซึ่งต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้วยสุดท้ายค่ะอยากให้ท่านรองนะคะเชิญชวนคุณผู้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะว่าอยากจะให้มาร่วมชมหรือว่าเข้ามาดูงานนี้จะได้อะไรกลับไปบ้าง
ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะเข้ามาร่วมงาน ในครั้งนี้ของศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะคะซึ่งเราเชื่อมั่นว่าผู้ประกอบการทุกรายนะคะมีความตั้งใจ ที่อยากจะจัดงานแล้วก็นำสิ่งดีๆเนี่ยค่ะให้กับผู้ที่เข้าชมงานเนี่ยได้รับกลับไปนะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่านอกจากเราจะเห็นเรื่องของการที่เราจะมาได้สินค้าที่ลดราคาหรือสินค้าที่มีการพัฒนาขึ้นมาเนี่ยค่ะสิ่งหนึ่งที่เราจะได้พบก็คือว่าเราจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆได้ความรู้จากการที่เข้ามางานเพราะเราไม่ได้เพียงแต่ขายสินค้าแต่เรามีการแชร์ข้อมูลมีการให้ความรู้ในสาขาของการท่องเที่ยวต่างๆค่ะดังนั้นมูลค่าของการที่มาร่วมงานมากกว่าการที่เราจะได้ของที่ เราชอบกลับไปแต่เราได้ความรู้กลับไปด้วยค่ะ
อือฮึค่ะงานนี้ต้องบอกเลยว่าแอนไม่พลาดแน่ๆนะคะยังไงก็เข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าท่านรองไปอาจจะได้เจอกัน <chuckles> ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณสมฤดี จิตรจง รองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ
และนั่นนะคะก็เป็นผลพวงที่คาดว่าน่าจะได้รับนะคะจากการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ งาน Thailand Golf and Dive Expo Plus Outdoor Fest 2024 นะคะ งานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะมีผู้ประกอบการนะคะมาเข้าร่วมงานกว่า 500 บูธค่ะ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย 25% ในจำนวนนี้นะคะเป็นผู้ประกอบการต่างชาติ 20% ค่ะแล้วก็สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็จะมีแบรนด์ดังเข้ามาร่วมกันมากมายจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะมีส่วนลดสูงถึง 80% มีกิจกรรมต่างๆให้เข้าร่วมนะคะแล้วก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวที่สนใจเข้ามาร่วมงานไม่น้อยกว่า 55,000 คนค่ะและคาดการยอดซื้อขายภายในงานต่อเนื่องไปยังอุตสาหกรรมนี้นะคะกว่า 200 ล้านบาทถือว่าเป็นหนึ่งในกลไกส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศและก็ขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจไทยได้เป็นอย่างดีค่ะแน่นอนนะคะว่างานนี้แอนไม่พลาดแน่ๆจะไปเดินซื้ออุปกรณ์ดำน้ำนะคะเพราะว่าเตรียมเอาไว้เลยอยากจะไปเที่ยวไปถ่ายภาพใต้น้ำไปดำน้ำกับน้องวาฬนะคะแล้วก็ที่สำคัญอยากจะฝากคุณผู้ฟังทุกๆคนถ้าไปดำน้ำแล้วช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมช่วยกันดูแลทะเลของเรานะคะให้ความงดงามทั้งหมดเนี่ยยังคงอยู่สืบต่อไปถึงลูกถึงหลานนะคะใครใช้ฟินตีน้ำไม่เป็นนะคะดำน้ำไม่ได้ก็พยายามนะคะไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้เวลาดำน้ำนะคะขอให้ดำน้ำแบบทำตัวให้ขนานไปกับน้ำอย่ายืนแนวตั้งนะคะเพราะว่าฟินของเราเนี่ยอาจจะไปตีน้องปะการังหรือว่าดอกไม้ทะเลที่อยู่ข้างล่างนีโมตกใจกันหมดนะคะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่น้ำทะเลค่อนข้างอุ่นเรียกได้ว่าร้อนกันเลยแล้วกันนะคะก็ทำให้ ปะการังหรือว่าน้องดอกไม้ทะเลใต้น้ำเนี่ยได้รับผลกระทบป่วยหนักอยู่แล้วนะคะอย่าไปซ้ำเติมน้องเขาเลยนะคะถ้าไปเที่ยวดูแลสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ